อ่า อ่า กระตุกไหมนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า ฮัลโหล test หนึ่ง test ที่สองและ test ที่สาม อ่า อ่า เห หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ อ่าเดี๋ยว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 เสียงอะไรวะ อ๋ออ๋ออ๋อ มีใครอยู่ไหมครับ ไม่น่าจะมีนะ อ่าเดี๋ยวนะ เราเปิดอะไรเอาไว้นะ เนื้อหาคลิป อืม การถ่ายทอดสด ไม่สาธารณะ สาธารณะสิโว้ย โอเค โห กดผิดเหรอเนี่ย นี่เรากดผิด กลายเป็นไม่สาธารณะเหรอ แย่แล้ว ได้ยังอ่ะ สาธารณะยังเนี่ย ได้ยังวะ เฮ้ test หนึ่ง test สอง test สาม หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสองสามสามสามสี่ห้าหก อ่า test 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 หนึ่งสองสามสี่ อ่า อ่า สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ
สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ
ไม่ต้อง
สวัสดีครับ
สนใจแชทนะอันนั้นทดสอบเฉยๆอะ โอเคเนาะ อ่า
เดี๋ยวนะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยลืมใส่ลิงก์ ขอโทษครับลืมใส่ลิงก์
ไม่ต้อง สนใจแชทนะอันนั้นทดสอบเฉยๆอะ โอเคเนาะ
แป๊บหนึ่งนะลืมใส่ลิงก์เลย
อ่า อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยลืมใส่ลิงก์ ขอโทษครับ ลืมใส่ลิงก์
บันทึก
แป๊บหนึ่งนะ ลืมใส่ลิงก์เลย
อ๋อแป๊บหนึ่งได้ยินเสียงตัวเอง
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยลืมใส่ลิงก์
โอเค ต้องปิดเสียงตัวเองเอาไว้ สวัสดีคนที่เข้ามาดูตอนนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนดูทั้งหมดสี่คนด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมา ASMR นั่นแหละ แป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้ใส่ลิงก์ถูกหรือเปล่า อ่า ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาเลย โอเค น่าจะได้แล้วนะ สวัสดีคนดูที่ยังเหลือรอดอยู่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ ก็อาจจะมีใครหลายคนที่บอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนอะไรเลย น่าตีจริงๆ <laughs> ก็จริงนั่นแหละ เราไม่ได้แจ้งเตือนอะไรเลยเลยอะ เพราะว่าอยู่ดีๆแล้วก็จะไลฟ์สดก็ไลฟ์อย่างเดียวเลยอะเนาะ เออ ยังไม่ได้ทำอะไรให้มันชัดเจนเลย แหม น่าตีจริงๆอะ วันนี้ก็จะมากิน อ่า ก็ใช่ สิ่งที่เห็นอยู่นั่นละ เราจะมากินสิ่งนี้กัน เราก็จะมา ASMR นั่นแหละ อ่า เดี๋ยวนะ ใช่ เราจะมากิน อ่า สปาเกตตี้ขี้เมาไก่ ขี้เมาไก่ ใช่ สปาเกตตี้ขี้เมาไก่ ก็เหมือนผัดกะเพราแหละ แต่เป็นขี้เมาไก่ นะ แล้วก็มี เขาไม่ได้สปอนเซอร์หรอก เรามีชากุซ่าด้วยนะ นี่ผมชอบกินชากุซ่ามากเลย อร่อยจริงๆนะครับ อ่า แต่เขาสปอนได้ก็ดีเหมือนกัน เหมือนกันเนาะ ถ้าเขาสปอนมา น่าจะดีไม่ใช่น้อยเลย เอาละ เอาละ พูดทำคำเพลงมาเยอะแล้ว ขอขยับตัวนิดนึง อ้าย โอเค เราจะพูดในเรื่องของก่อนที่จะกินข้าวนะครับ ก่อนจะกินข้าวเราจะพูดในเรื่องของตัวมัสคอต ตัวต่อไปที่เรากำลังจะทำนั้น ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใช่ตัวมัสคอตนั้นใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วก็ อ่าถ้าทำเสร็จแล้วก็จะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการ นะครับ ก็อย่าลืมด้วยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวกับสำหรับทุกท่านกันด้วยนะครับผม อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ผมขอปรับไมค์แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า น่าจะโอเคแล้วมั้งครับ ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่า โอเคประมาณนี้นะครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ
อ่าถ้าทำเสร็จแล้วก็จะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการ นะครับ ก็อย่าลืมด้วยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวกับสำหรับทุกท่านกันด้วยนะครับผม อ่าแป๊บหนึ่ง
เน่เน่ใครแอบส่องเราอยู่นะ เผยตัวมาเลยนะ แชทเผยตัวมาเดี๋ยวนี้ใครแอบมองเราอยู่นะ เผยตัวมานะ นี่ ฮัลโหล มาแล้ว มาแล้ว โอเค เขาไม่ได้สปอนแม้แต่อย่างใด แต่ดูจากการตัดแล้วน่าจะขี้เกียจพอสมควร โดยเฉพาะข้าวที่เห็นได้ชัด นะครับ เพื่อ <laughs> อย่าพูดอย่างนั้นสิ ไม่นะ ไม่ดีเลย สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวขอปรับไมค์แป๊บ โอเค test หนึ่ง test สอง สาม สี่ ห้า อ่า ตอนแรกว่าจะทำอะไรให้มันดีกว่านี้อยู่หรอก ตอนแรกว่าจะทำอะไรให้มันดีกว่านี้อยู่หรอกนะ แต่ มัน ไม่มีเวลา เอาละ ขอเปิดแล้วนะ อ่ะ โอ๊ย ขอโทษที โทษที โดนไมค์ โอเค เราเปิดมาแล้ว อ่า ไม่เคย ASMR แนวนี้มาก่อน ปกติจะทำ ASMR แนว แนวปั่นหู แป๊บหนึ่งนะ กระเป๋า อ่า รอนานจังคะ อ๋อ แป๊บหนึ่งนะครับ พอดีมันเตรียมตัวนานน่ะ อ่า โอเค งั้น จะกินแล้วนะ เดี๋ยวขอคลุกให้มันเข้ากันก่อนแป๊บหนึ่ง เอ้ย ก่อนกินต้องอันนี้ อ่ะ อุ๊ย ก่อนกินมันต้องอันนี้ นี่นี่นี่ ชากุซ่า มันคือชากุซ่า อันนี้น้ำ เราชอบกินมาก แต่ก็ไม่ได้สปอนนะ แต่เราก็จะกิน และบอกเลยว่าอร่อยมากๆ เดี๋ยวเวลาเปิดฝา ว้าว อร่อยมากเลย อันต่อไป ก็เป็น สปาเกตตี้แล้วนะ อ่า อาจจะกระทันหันสำหรับใครหลายๆคนคือฮะซื้อมาทำกินเองเหรอคะสปาเกตตี้ อ๋อ เปล่าครับ ซื้อเซเว่นมากิน <laughs> ไม่มีเวลาทำหรอก ซื้อเซเว่นมากินต่างหาก คราวหน้าจะทำ ASMR แบบทำกินเลยแล้วกันเนาะ น่าสนใจใช่ไหมะ เอาแล้วนะ งั้นคำหนึ่ง ทานแล้วนะครับ อืม อืม ว้าว มันมีความเผ็ด ของพริกอยู่เนาะ ก็ต้องเผ็ดอยู่แล้วล่ะ แต่ก็ไม่ได้เผ็ดอะไรมาก เป็นรสชาติเหมือนกะเพรา เคยกิน เคยกินผัดขี้เมาไหม มันจะไม่ฉุนนะ แต่ว่าอันนี้มันจะหอมกว่า อืม รู้สึกว่าแชทเราจะมีปัญหาหรือเปล่าเนาะ หรือ อ๋อ เปล่าแชทไม่ได้มีปัญหานี่หว่า อืม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เอาละ เอาละ น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว กินต่อ กินต่อ อะไรนะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ ชากุซ่านี่อร่อยจริงเวลากินกับของเผ็ดอะ อร่อยมากเลย โอ๊ยโทษโทษโทษ ว้าว อืม อ่า ลืมอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนาะ อืม อืม รู้สึกชอบจัง เวลากินอะไรแบบนี้ มันอร่อยดีเนาะ คราวหน้าต้องทำกินเองแบบ ทำเองจริงๆซะแล้ว สวัสดีทุกคนที่ยังหลงเหลืออยู่ด้วยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม แป๊บหนึ่งนะ เอ่อ อ่า อืม โอเค อ่า ลืมวางอันนี้ไปเลย อ่ะ โอเค อืม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีจ้า เอาอีกคำเนาะ อ๋อ มือเปื้อนเลย อ่า เอาหมูเน้นๆเอาไก่นี่นะไม่ใช่หมู อือหือ อืม อืม รู้สึกว่ามีคนดูน้อยลงกว่าแต่ก่อนมากเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้ว มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ สวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ อืม อ่า สปาเกตตี้ใกล้หมดแล้วด้วยนะ อืม อืม สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สปาเกตตี้หมดแล้ว หมดแล้วนะ อันนี้หมดแล้วหมดแล้ว กินหมดแล้วเอาเก็บไว้ เก็บไว้ <laughs> โอเค เหลือชาคุซ่า เดี๋ยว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  อันนี้ผิดที่ผิดที่ โอเค เหลือชากุซ่า วางไว้ตรงนี้ <laughs> อร่อย อย่าลืมให้ค่าขนมกันได้นะครับ <laughs> อืม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ เรากินหมดแล้วนะ เดี๋ยวเอาเก็บแป๊บ โอเค อ่า กินหมดแล้วนะ นี่ เปลี่ยนชื่อไลฟ์ดีไหม เอาเป็น ASMR กับ Midori ธรรมดา ดีไหม ก็น่า น่าจะดีนะ เพราะเราก็กินหมดแล้วด้วย งั้น เอาเป็นว่าสำหรับที่กินหมดแล้วเอาไงดีอ่ะ อ่า เขียนไว้ไหมว่ากินหมดแล้ว เนาะ เอาแบบนั้นดีกว่าเนาะ เขียนไว้ อะ เดี๋ยวมือเผลอไปคลิกที่เกนชิน <laughs> แป๊บหนึ่งนะ โอเค วางไว้แบบนี้ อ่า <laughs> แล้วก็พิมพ์คำว่ากินหมดแล้ว อ่า แป๊บหนึ่งนะ อ่า อืม ต้องเขียนยังไงอ่ะ โอ้ กิน เดี๋ยว กิน หมด แล้ว โอเค ตัวหนังสือน่ารักจัง <laughs> โอเค เดี๋ยวเอามาแปะไว้นะ โอเค โอเค อ่า สวัสดีคนที่ยังอยู่ด้วยนะครับ อ่า ร้อนจัง วันนี้ร้อนแปลกๆเนาะ ไม่แปลกอะมันก็เหมือนทุกทีแล้วเนาะ กินหมดแล้ว อ๋อนี่ไง อ่า เอ๊ะ ตัวหนังสือมันสีดำมาเอาไงดี ลดขนาดลงแป๊บหนึ่งนะ ขนาดมันใหญ่ไปไหม โอเค แบบนี้แล้วกัน มองเห็นไหมอ่ะ โอเค อ่า เอาเป็น ASMR ธรรมดาแล้วกัน รู้สึกว่าคนจะดูน้อยลงนะเพราะว่า คนเขาติดเรียนแล้วก็ต้องนอนไว ดูท่าแล้วต้องมานั่งทำคลิปวันอ่าวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์อะ น่าจะเป็นวันเสาร์คนส่วนใหญ่น่าจะดูวันเสาร์กันแล้วแหละเพราะว่าส่วนใหญ่ ตอนนี้นักเรียนเริ่มกลับมาเรียนอีกแล้วก็ ต้องทำวันเสาร์แล้วแหละ ก็อ่ะ